ถ่ายโบ้นะ
บ่ ดำนาแล้ว
นี่
ได้เป็นซาว ฝากเงินมาเด้อ เงินบ่พอเขาเจ้าซ้ำนี่นะ เอา เว้าบ่ยังสิบ่เชื่อกู
อุ้ย
อ่ะ เปิด
เปิดมาทางพี้ เปิดมาพี้ คันอยากเห็นน่
ะ เปิดแล้วแม
เออ
จำไว้ๆ แน่ เข้ายูทูบ
ทักทายกล้องนะแม่
ทักทายกล้อง อันดำนาเด้อ อัน
ท่านผู้ชม
ท่านผู้ชมทั้งหลาย ข่อยสิแล้วแล้วได้นาข่อยนะ
ดำบ่อยากเป็นปานใด
คันไผสนใจจ้างนะ ติดต่อทางนี้เด้อ ทีมงาน
เบอร์
เบอร์โทร
ขี้นี่
เบอร์โทรบ่
มาเอาใส่ยาง
โอ้ย จังแม่นเจ้าบ่มีเวียกคักเนาะ บ่าวฮิปเนาะ บ่อายข่อยบ่เด้
ยังก็
ยังเกาะ
ได้ 15 คน
กำลังอันบันทึกภาพให้อันท่านผู้ชมเบิ่งอยู่นี่
โอ้ย กูปวดตดเด้
เอ้า ขี้เลยไปมึง ห่วย
ขอโทษขออภัย
ขอโทษขออภัย เว้าจาบ่สุภาพอีกแหละ
เว้าจาบ่สุภาพ
ขี้ๆ ตดๆ จักอีหยัง
โอ้ เพิ่นลกกล้าว่านเพิ่นตด เพิ่นยังอักผู้เดียว เพิ่นอยู่ เพิ่นเขาบ่ได้ยิน
เอ้า
แคทเปิดกล้องทางหลังแนวใด
หามึงกะเข้ามาเบิ่งติ
เข้าแนวใด จ้ำกะบ่ฮอดครึ่งซ้ำนะ
มึงให้มันว่างใหม่ จั่งให้มันโทรมาใหม่ มึงเอาไพ่หน้าจอขึ้น
อ้าว มึงๆ กูๆ อยู่นี่แหละ เข้าเบิดคลิปกูนั่น อ้าว กูอีกนี่กะ
ขอโทษขออภัย
ขอโทษขออภัย เว้าจาบ่ลื่นหูอีกแล้ว โอ้ย
ขอโทษขออภัย
คลิปนี้สิบวกหยังเนาะ
ประสาทขึ้น
เอ้ย คลิปนี้น่ะบวก 13 เด้อพี่น้องเอ้ย
เอาลงไป
คันบวก 18 น่ะหนังโป๊ หยุด
เอาโลด ทอด เอาโลด
มันสิแก่งขี้ตมใส่ผู้ข้าพี่น้อง <laughs> มันแก่งขี้ตมมาใส่ผู้ข้า
เห็นว่ามีโทรศัพท์ก็อวยมาทางนี้นะกัว
โอ้ย อย่าเข้ากล้อง อย่าเข้ากล้อง หล่องัวตายควายล้ม หล่อคักหล่อแน่ หล่อแส่ฮางหมู หล่อบ่บรรยะบรรยัง
หล่องัวควายตายอีกแหละ
อ๋อ
รูปบ่หล่อพ่อบ่รวย ควายทั้งบ้านแดกน้ำเป๊ปซี่บ่
แคท